แต่อีกดราม่าอันนี้เกิดจากเกาหลีใต้เองนะคือเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาก็มีการเสนอข่าววิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะกัมพูชาเนี่ยเห็นภาพทางประธานาธิบดีเกาหลีใต้ใช่ไหมเขาไปหารือพบปะกับคุณมาเน็ตของกัมพูชาแต่ล่าสุดทางด้านของเกาหลีใต้เนี่ยสื่อเขาก็ลงข่าวแล้วก็นำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์เพราะภาพนี้เกิดขึ้น ผู้นำเกาหลีใต้ต้องนั่งรอคุณมาเน็ตเนี่ย ร่วมๆ10 นาทีนะฮะดูนาฬิกาแล้วดูนาฬิกาอีกไม่ตรงเวลามาสาย9 นาทีโอ้โหคนเกาหลีใต้เข้าไปถล่มยับเลยบอกว่าแบบนี้คุณไม่เป็นมืออาชีพเลยนะครับไปดูนะฮะเอาอย่างล่าสุดทางเพจดังเนี่ยออนนี่โคเรียเขาก็แชร์เรื่องนี้นะครับออนนี่โคเรียสไปแบกเนี่ยนะครับโพสต์ภาพอีแจมยอง นี่ผู้นำเกาหลีใต้กำลังดูนาฬิกาเป็นระยะระยะมองไปที่เก้าอี้ก็แล้วดูนาฬิกาก็แล้วนะครับเนื้อหาที่เขาโพสต์เขาบอกว่าสื่อเกาหลีใต้เห็นไหมตอนนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์นะครับกรณีที่ผู้นำเกาหลีใต้ต้องนั่งรอนายกกัมพูชาฮุนมาเน็ตที่มาสาย9 นาทีในการประชุมสำคัญพร้อมดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือก่อนจะหยิบโทรศัพท์ออกมาดูขณะรอ แล้วก็บอกว่าท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดของปัญหาอาชญากรรมแสดงถึงการไม่ให้ความสำคัญหรือไม่เป็นมืออาชีพปรากฏว่าชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์ทิศทางเดียวกันนะฮะบอกว่าโอ้แบบนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งในทางการทูตโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีประเด็นอยู่แล้วต้องหารือในเรื่องสำคัญและละเอียดอ่อนแบบนี้ มองว่าการที่นายกกัมพูชามาสายในเรื่องสำคัญแบบนี้แสดงให้เห็นถึงการไม่ให้ความสำคัญและไม่เป็นมืออาชีพไม่ให้เกียรติผู้นำเกาหลีใต้ครับแล้วบอกว่าการนัดหมายระหว่างประเทศเนี่ยควรต้องมาก่อนเวลาด้วยซ้ำ ทางเพจก็แสดงความเห็นเพิ่มเติมในทำนองว่าอาจจะเป็นเพราะกัมพูชาเนี่ยทำกับไทยจนเคยชินแล้วหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมานี่เราก็รอเขาทุกรอบนะรอแล้วรออีกที่เราเห็นนี่นะฮะ
จำได้ไหมมีการประชุมรอบหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ารู้สึกจะ RBC ที่เราไปรอทั้งคืนนะจำได้ไหมฮะ
ใช่
ที่ตอนแรกบอกว่าจะแถลงร่วมกันประชุมร่วมกันปรากฏกว่าจะได้ประชุมกลางคืน
ใช่
แล้วก็ต้องใช้วิธีการโทรศัพท์มาเพราะว่าเขาไม่ได้มา ไทยบอกนี่ชินแล้ว
เขาอาจจะชิน
รอแค่9 นาทีเรารอมาทั้งคืนแล้วก็เคยโดน
<laughs> พอชินกับไทยดันไปใช้กับเกาหลีใต้เขาก็เลยค่อนคอร์ดกันไปเกาหลีใต้รู้หรือยังรู้หรือยังว่ากัมพูชาเป็นยังไงว่าแบบนี้นะฮะตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในเกาหลีใต้ ขณะที่ความเคลื่อนไหวฮุนมาเน็ตกันบ้าง ฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาก็โพสต์ภาพจากเหตุการณ์เดียวกันนี้แล้วเขาก็บอกว่าการประชุมกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยมีการหารือเกี่ยวกับการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อต้านการทุจริตทางเทคโนโลยีการวาดภาพความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่กัมพูชาและเกาหลีใต้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซึ่งได้ผลมากแล้ว แล้วก็บอกว่ากัมพูชาและสาธารณรัฐเกาหลียังคงส่งเสริมความร่วมมือร่วมกันในการป้องกันขัดขวางและต่อต้านอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวเกาหลีในกัมพูชาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเอาเขาก็ว่าไปตามสคริปต์เขาแต่อีกด้านหนึ่งนะฮะสื่อเกาหลีเนี่ยเขามีการนำเสนออีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับ กรณีนักแสดงนายแบบเกาหลีที่ยังทำงานอยู่ในวงการ เขาบอกว่ากลับเป็นคนกลางเสียเองที่ไปล่อลวงแล้วก็ขายหญิงวัย 30 ให้กับองค์กรอาชญากรรมที่อยู่ในกัมพูชาฮะ โดยบอกว่าจากรายงานของสื่อก่อนหน้านี้เนี่ยให้รายละเอียดเอาไว้ว่านักแสดงและนายแบบคนเกาหลีเนี่ยมีการไปหลอกผู้หญิงอายุ 30 คนหนึ่ง ไปชักชวนบอกว่าให้ไปทำงานเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นด้วยกันที่กัมพูชา พอหญิงคนนี้ยอมตกลงไปที่กรุงพนมเปญกับนักแสดงคนนี้ ทันทีที่ไปถึงเขากลับถูกกลุ่มชาย 3 คนจับตัวไปยังอพาร์ตเมนต์ใกล้กับสีหนุวิลถูกทำร้ายถูกยึดพาสปอร์ตถูกยึดโทรศัพท์มือถือ ต่อมาจึงทราบว่านักแสดงรายดังกล่าวเนี่ยถึงขั้นขายเธอให้กับองค์กรอาชญากรรมในราคา 5 ล้านวอนฮะหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 130,000 บาท แล้วก็ถูกกักขังเอาไว้นาน 1 เดือนถูกบังคับให้ไลฟ์ภาพอนาจารด้วยแล้วก็หารายได้ถ้ายอด donate รายได้ไม่ถึงเป้าจะถูกทำร้ายถูกด่าทอ แล้วก็บอกว่าหญิงที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย ก็ยังบอกด้วยว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากห้องข้างๆเสียงเรียกช่วยด้วยช่วยด้วยตลอดเวลาก็เลยทำให้ทราบว่าก็คงจะมีเหยื่อรายอื่นอยู่ด้วยว่าอย่างนั้นแต่สุดท้ายเธอก็โชคดีมีภาพถ่ายเนี่ยส่งไปถึงครอบครัวกลายเป็นเบาะแสแล้วก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสตอรี่ที่เขานำเสนอว่า แม้กระทั่งนักแสดงเองเนี่ยก็กลายเป็นคนกลางเป็นเอเย่นต์นะ
ครับ
ที่ไปทำอย่างนี้เสียเองว่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยจะไปไหนที่กัมพูชานี่ต้องระวังนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดมีคนมาชักชวนไม่ได้รู้จักมักจีกันอย่างเป็นบ้านเป็นเหมาะหรือว่าอย่างใกล้ชิดเพียงพอเนี่ยอาจจะโดนหลอกได้นะครับ
ครับ